6 โมงครึ่งเพื่อนๆ 18 นาฬิกานะ นี่พระอาทิตย์ยังอยู่ ยังไม่ตกนะจ๊ะ ว่าหน้านี้จะพระอาทิตย์ตกช้า หน้าเกี่ยวข้าวนะ หน้านี้นะ มันจะเปลี่ยน เราไม่ได้ทำคลิปเลยเพื่อนวันนี้ <laughs> ไม่มีเวลาเพื่อน นี่ก็ผักชีเรา ทำไมมันเหลืองจัง มันอยู่ในกระถางเพื่อน ช่างมัน ตามกระเยิมมัน มาชมผักอีกแล้ว ยายสิว่าเลย นี่ สะออนสลัดนี่ สลัดโตเร็วมากเลย เรายังไม่มีเวลาเอาน้องถั่วออกเลยเพื่อนดู อันนี้ก็ใบบัวบก ใครช้ำในแวะบ้านพี่ จะให้กินใบบัวบก <laughs> อันนี้ก็ดอกอะไรนะ ดอกกวางตุ้งจ้า อันนี้ไว้ทำพันธุ์ จะได้พันธุ์หรือเปล่าไม่รู้ เก็บพันธุ์ เก็บพันธุ์ เก็บเมล็ดพันธุ์ อันนี้ก็สลัดโตเร็วมากเลยเพื่อนดู อันนี้เราจะมารดน้ำตอนเย็นนิดๆหน่อย ไม่ได้รดเยอะนะ นี่ เอ้า ทำไมไม่ค่อยชัดเลย เดี๋ยวแป๊บนึง เช็ดหน้ากล้องก่อน <laughs> มาชมผักตอนเย็นนะเพื่อน จะได้สดชื่นเนาะ ผักชีเรานี่ ผักชีข้างในสวยนะเพื่อน ว่าดินเรา เราซื้อเอาดินปลูกมาไง สดชื่นไหม พี่คนนั้นแกบอกว่าเป็นต้นไม้ปลอม ต้นไม้จริงๆจ้า นี่ อันนี้ที่มันยังไม่ออกเนาะ <laughs> นี่ยังไม่ออกนี่ ตุมๆอยู่ ต้นไม้ปลอมอะไร ต้นไม้จริงจ้า ข้อยบ่เอาดอกของปลอมมาใส่ <laughs> ของแท้เลยจ้า อันนี้สลัดที่ปลูกกับหยังล่ะ กับพลาสติกไหม งามเสยเลยไหม แต่ใส่ต้นเดียวนะเพื่อน นั่นก็ใส่กระถางหนึ่งหลายต้น มันก็เลยไม่ค่อยจะโต เจริญเติบโต เราไม่มีกระถางเพื่อน ยังไม่ได้ซื้อกระถางเลย สตรอเบอรี่เพื่อน เริ่มไปเริ่มตุ้ยแล้วนี่ ไม่รู้ เราก็ปลูกไม่ค่อยเป็น เขาบอกว่าอย่ารดน้ำบ่อย มันอยู่กับธรรมชาติเนาะ เป็นพืชที่ดูเกิดยาก เกิดอยู่แต่มันดูแลยาก <laughs> สลัดของเรา สลัดกำลังปลูก อันนี้รุ่นใหม่อันนี้ เราปลูกคละไปเรื่อยๆเพื่อน เฮ้ย นี่ก็มัวแต่เรียนเพื่อน ไม่มีเวลาทำคลิปเลย ตากดินไว้ ตากดินไว้ปลูกอย่างอื่นสัก ตากไว้สัก 7 วันนะ ฆ่าเชื้อฆ่าอะไรนะ แล้วค่อยเอาผักมาปลูกเพื่อน เบิ่งกระถินข่อยก็ได้กินเด้อ กระถินไทยอิตาลีนี่ เริ่มป่งแล้ว นี่ เริ่มออกยอดแล้ว ข้างล่างออกเยอะอยู่ นี่ตะไคร้จ้ะ ตะไคร้ไม่ค่อยงามเพราะว่ามันยังหนาวอยู่เพื่อน พอแล้ว แค่นี้แหละ ขอบคุณค่ะที่รับชมบรรยากาศ บรรยากาศข้างบ้าน